มื้อนี้พามารีไซเคิลกระเป๋ากระเป๋า เคยอยู่บ่อันซิปมันแตกมันหักมันลิ่นนั่น นี่กระเป๋าดิ <coughs> นี่ซิปมันแม่นบ่ มันแตก มันอ้า หรือมันหัก เอาหัวมันถิ่มได้เด้อ แล้วก็ไปหาตัวใหม่มาใส่ เอาแต่หัวมันมาใส่บ่ได้เอาหมดซิปเด้ แก้น้อยๆแก้น้อยๆแก้หม้องปลายมันน้อยๆสมมุติว่าซิปมันใหญ่ส่ำนี้แม่นบ่ เราก็หาซิปเก่าๆนั่น ถ้าบ่ซิปเก่าก็ไปซื้อซิปใหม่ก็ได้ซิปสั้นๆถูกๆสิบกว่าบาทยี่สิบบาท ถ้าซื้อกระเป๋ามันก็สิร้อยกว่าสองร้อยแม่นบ่ ถ้ายี่ห้อแหน่ก็สิ เฮ้ยพันพู้นล่ะ <laughs> เอามาเอาแต่หัวมันนี่ เอาแต่หัวมันนี่ สุบเข้าไปหั้นสุบเข้าไปก้นมันนั่นรูดไป มันก็สิใช้ได้แล้วก็หยิบเข้าไว้หน่อยหนึ่งอย่าเลาะออกหลายเด้อเลาะออกหน่อยหนึ่งนี่ เอาออกหน่อยหนึ่งนี่เลาะออกหน่อยหนึ่งนี่ไปปลายมันนี่พอได้เอาหัวซิปใส่ได้ เอาใส่ได้ตั่ว <laughs> เอารีไซเคิลสมมุติยุคประหยัดเด้มาซื้อใหม่ซื้อใหม่บ่ไหวเด้เอาให้ซื้อโลดครับผู้มีเงินน่ะซื้อโลดบ่ได้ว่ากันดอกหม้องหั้นเนาะ นี่เวลาได้หัวมาแล้วเราก็มาเอาปลายซิปให้มันส่ำกันนี่ แล้วก็ซุบหัวมันเข้าไป ซุบหัวมันเข้าไป เข้าไปพร้อมๆกันเดะ ถ้าเข้าบ่พร้อมกันมันก็สิข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวมันรูดไปมันก็สิเป็นเป็นบ่เท่ากันนะ เออน่าลองเบิ่งท่าเบิ่งท่าเบิ่งมันสิใช้ได้บ่ <laughs> นั่นพอเข้าแล้วแม่นบ่ได้เบอร์ส่ำกันมาน่ะก็สิรูดได้เลยบาดนี้ก็หยิบหม้องเราเลาะออกหน่อยหนึ่งน่ะหม้องเราเลาะออกหน่อยหนึ่งเลาะคืออะไรรู้เปล่าเลาะก็คือสะกิดเส้นด้ายออกให้มันขาด <laughs> ถ้าเป็นภาษาผ้าเขาจะเรียกเลาะผ้า เป็นภาษากระเป๋าก็เรียกว่าเลาะกระเป๋าบ่แม่นเลาะบ้าน แก้ออกนั่นแก้ด้ายออกนั่นเขาเอิ้นว่าเลาะ เป็นศัพท์ของม้วนหยิบผ้าม้วนหยิบกระเป๋าครับ นี่คนละสีก็ช่างมันใส่มันรูดได้อยู่รูดได้อยู่ก็ช่างมันเถาะเนาะเรามีส่ำนี้เฮ็ดมีจั่งซี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ไคกว่ามันอ้าจั่งป่างอยู่นะนั่นแหละ เพราะฉะนั้น การรีไซเคิลเฮ็ดได้ซุอย่างครับ สงสัยว่าสิเฮ็ดรีไซเคิลหยังอีกบ่ทักมาเดี๋ยวสิบอก เป็นซุอย่างครับ <laughs> บ่เป็นแต่หายอดวิวนี่แหละ เนาะอะขอบคุณหลายๆที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ไปแหน่เด้อให้หมู่เห็นนำแหน่หาหมู่กำลังมีปัญหาเรื่องกระเป๋าบ่มีเงินซื้อใหม่น่ะ กดแชร์ให้แหน่ขอบคุณครับ